สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนนทิชา แก้วทะนงค์ รหัสนักศึกษา 634110310014 สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ
ค่ะ จงหาพื้นที่ใต้เส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองและเหนือแกน x บนช่วง 0 และ 2 นะคะ เมื่อวาดกราฟจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือวิธีทำนะคะจะได้ <coughs> ขออภัยค่ะ a เท่ากับอินทิเกรตจาก a ไป b ฟังก์ชัน x dx นะคะ แทนค่าโดยให้ a เท่ากับ 0 b เท่ากับ 2 และฟังก์ชัน f(x) นะคะ มีค่าเท่ากับ x กำลังสองนะคะ จะได้ a เท่ากับอินทิเกรตจาก 0 ไป 2 นะคะ x กำลังสอง dx นะคะ ก็จะได้เป็น x กำลัง3ส่วน 3 จาก 0 ไป 2 นะคะ ซึ่ง x กำลัง3ส่วน 3 ได้จากการอินทิเกรต x กำลังสองนะคะ เมื่อแทนค่าเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น 2 ยกกำลัง3ส่วน 3 ลบกับ 0 ยกกำลัง3ส่วน 3 นะคะ มีค่าเท่ากับ 8 ส่วน 3 ค่ะ ค่ะสำหรับข้อต่อมานะคะ จงหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนะคะ y เท่ากับ x ยกกำลังสองลบ4และเส้นตรง y เท่ากับ 2x ลบ1นะคะ ซึ่งกอไก่ก็คือบนช่วงลบ1ถึง3ขอไข่บนช่วงลบ1และ4นะคะ ค่ะ เมื่อวาดกราฟก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เรากำหนดให้ f(x) เท่ากับ 2x ลบ1และ gx เท่ากับ x กำลังสองลบ4นะคะ เพื่อหาจุดตัดของสมการค่ะ ก็คือแทนค่าสมการลงไปนะคะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองลบ4เท่ากับ 2x ลบ1ย้ายข้างสมการก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองลบ 2x ลบ3เท่ากับ0นะคะ แล้วก็นำมาแยกเป็น2วงเล็บก็จะได้เป็นวงเล็บเปิด x ลบ3คูณอยู่กับ x บวก1เท่ากับ0นะคะ ดังนั้นค่า x จึงมีค่าเท่ากับ 3 และก็ลบ1ค่ะ จากนั้นเราจะเห็นว่า f(x) มีค่ามากกว่า gx บนช่วงลบ1 3 และ f(x) จะมีค่าน้อยกว่า gx บนช่วงลบ infinity ลบ1และ3 infinity นะคะนั้นเราจะมาหาค่ากอไก่นะคะ จากภาพเราจะเห็นว่า f(x) มากกว่า gx บนช่วงลบ1 3 ซึ่งเราจะสมมุติให้พื้นที่ให้เป็นพื้นที่ a1 นะคะ จากนั้นเราจะมาหาคำนวณหาพื้นที่ a1 นะคะ เท่ากับอินทิเกรตลบ1ไป 3 วงเล็บเปิด f(x) ลบ gx วงเล็บปิด dx นะคะ แทนค่าลงไปก็จะเป็นอินทิเกรตจากลบ1ไป 3 วงเล็บเปิด 2x ลบ1ลบ x กำลัง2ลบ4 dx นะคะ บรรทัดต่อมาก็จะได้เป็นอินทิเกรตลบ1ไป 3 2x ลบ x กำลัง2บวก3 dx เท่ากับ x กำลัง2ลบ x กำลัง3ส่วน3บวก 3x นะคะกำหนดขอบเขตให้ก็จะเป็นลบ1ไป 3 นะคะ ค่ะ เมื่อแทนค่าตัวเลขลงไปนะคะ ก็จะได้เป็น 3 ยกกำลัง2ลบ3ยกกำลัง3ส่วน3บวก3คูณ3นะคะ ลบกับลบ1ยกกำลัง2ลบลบ1ยกกำลัง3ส่วน3บวก3คูณกับลบ1นะคะ ก็จะได้เป็นวงเล็บเปิด9ลบ9บวก9ลบกับ1บวก1ส่วน3ลบ3นะคะ จะมีค่าเท่ากับ9ลบกับลบ5ส่วน3นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ32ส่วน3ตารางหน่วยนะคะ จากนั้นเราจะคำนวณหาพื้นที่ขอไข่นะคะ คือพื้นที่บนช่วงลบ1 4ก็คือผลรวมของพื้นที่ A1 บวกกับพื้นที่ A2 นะคะ โดยพื้นที่ A2 เป็นพื้นที่บนช่วง 3 4 นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่า gx มีค่ามากกว่า fx นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ซึ่งเราจะคำนวณพื้นที่ A2 ได้จากอินทิเกรตขออภัยค่ะ เราจะคำนวณหาพื้นที่ A2 ได้จากลบอินทิเกรตจาก 3 ไป 4 นะคะ fx ลบ gx dx นะคะ เมื่อแทนค่าเข้าไปแล้วก็จะได้เป็นลบอินทิเกรตจากช่วง 3 ไป 4 2x ลบ1ลบ x กำลัง2ลบ4 dx นะคะ บรรทัดต่อมาก็จะได้เป็นลบอินทิเกรต3ไป 4 2x ลบ x กำลัง2บวก3 dx นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการอินทิเกรตออกมานะคะก็จะได้เป็นลบ x กำลัง2ลบ x กำลัง3ส่วน3บวก 3x ใส่จำกัดเขตเข้าไปก็ได้เป็น3ไป4นะคะ เมื่อแทนค่าตัวเลขเข้าไปก็จะได้เป็นลบ4ยกกำลัง2ลบ4ยกกำลัง3ส่วน3บวก3คูณ4ลบกับ3ยกกำลัง2ลบ3กำลัง3ส่วน3บวก3คูณ3นะคะ ก็ได้เป็นลบ16ลบ64ส่วน3บวก12ลบกับ9ลบ9บวก9นะคะ ก็จะได้เป็นลบ20ส่วน3ลบ9นะคะ เมื่อคำนวณออกมาแล้วก็จะได้เป็น7ส่วน3ตารางหน่วยนะคะ ดังนั้นค่ะ พื้นที่บนช่วงลบ1 4จะมีค่าเท่ากับ32ส่วน3บวกกับ7ส่วน3ซึ่งมีค่าเท่ากับ13ตารางหน่วยค่ะ จงหาพื้นที่ของบริเวณปิดล้อมโดยพาราโบลา y เท่ากับ2ลบ x ยกกำลัง2และเส้นตรง y เท่ากับลบ x นะคะ ซึ่งเราจะหาพื้นที่โดย <coughs> กำหนดให้ area นะคะเป็นพื้นที่เท่ากับอินทิเกรตจากลบ1ไป2นะคะ2ลบ x ยกกำลัง2ลบลบ x dx นะคะ เท่ากับอินทิเกรตลบ1ไป2 2ลบ x กำลัง2บวก x dx นะคะ ก็คือจากนั้นเราจะอินทิเกรต2ลบ x กำลัง2บวก x นะคะ ก็จะได้เป็น 2x ลบ x กำลัง3ส่วน3บวกกับ x กำลัง2ส่วน2นะคะ ใส่อินทิเกรตจำกัดช่วงเข้าไปนะคะ จากลบ1ไป2จากนั้นเราจะแทนค่าเข้าไปนะคะ ก็จะ เมื่อแทนค่าเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ4ลบ8ส่วน3บวก4ส่วน2ลบกับลบ2บวก1ส่วน3บวก1ส่วน2นะคะ ก็จะได้เป็น6ลบ9ส่วน3บวก3ส่วน2เท่ากับ6ลบ3บวก3ส่วน2นะคะคำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับ9ส่วน2ตารางหน่วยค่ะ